เอาด้วยความรวดเร็วคุณครูหิวข้าวแล้ว เข้าไปเข้าไปเป็นไปเป็นกลุ่มโลกมันจะได้มี สามเชือก พาดผู้หนึ่งผู้หนึ่งกับท่านได้
เข้ากลุ่มสองไงล่ะ
กลุ่มสองพร้อมยังกลุ่มสองครับยาพร้อมยังวัคซีน
เอาบอกไก่อยู่กลุ่มฟังผีได้เหรอ
เอา กูอยู่กลุ่ม
กลุ่มฟังผีได้กลุ่มหนึ่ง
เอายืมก่อนยืมเชือกก่อนยืมเชือกก่อน เชือกเชือกมัดขามัดใส่เอวไว้ ปกติเขาจะมัดใส่เอวไว้ เชือกมัดขา เอาลูกเอาเก็บเลือกตัวไหนก็ได้เอาเลยเอาเลย ตัวนี้บีฟบีฟมันจะมีบีฟตัวหนึ่งบีฟมาสเตอร์ เอาเลยลูกเอาเลยมันจะเที่ยงแล้วหิวข้าว ภารกิจเบาๆมือนี่
เบาเบา เบาเบา
เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยอยู่เย็นสบายครับ เป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สองนะครับที่พามาฝึกทักษะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนอย่าให้มันตื่นเห็นไหมมันตื่นมันสิไปได้ไหมฝั่งนี้ได้แล้วฝั่งนี้แล้วตัวนั้นไป เอาโมเมนต์ตัวนั้น โมเมนต์ตัวนั้นไออ๋ออยู่ตัวโน้นเนาะ คนละตัว ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมากลางคอก ไม่เก่าไม่เก่าตัวเก่าอยู่โน้นเอาเอาเข้าล็อกเลย เอาห้าวไปนี้แหละดึงออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่มันไปแล้ว เอาใครจะใครจะหักครับมิวเอาไหมลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันไม่หวงครับพี่แอมยืนยัน มิวเห็นมันเตะไหมมิว มันจะพุ่งใส่หน้านะจะเข้าระวังนะ
มิวคือพวกขามเสือก
หัก ไม่ได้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 ลุกขึ้นลุกขึ้นดึงเชือกดึงเชือกลุกขึ้นก่อนดึงเชือกดิ ไปตามไปเร็ว หักหักหักยังไม่ได้หักยังไม่ได้เมื่อกี้มันมันขาอ่อนลงเฉยๆลูก มันขาอ่อนอันซุ่มคุณหมอนี่ก็ทายแต่รูปครับมึงครับเดี๋ยวก็เข่าเสียนเจ้าของนะครับมึง จานแซวเล่นนะครับเด็กๆทุกคนน่ารักครับที่นี่ครับผมมีอย่างครับ เติมไปหลังมือเศร้านี่ <laughs> เอาเอาเอา เขาเกิดสาวอยากลองเอา ดึงออกมาอีกดึงออกมาอีกดึงวัวออกมาก่อน ดึงออกมาอีกกว้างๆดึงมา
จับข้างเลยจับข้างเลยเอาค้างเอาค้างเขาเอาค้างเขาก่อนเอาค้างเขาก่อนเอ
ยกหักหักให้ลงหักให้ลงหักให้ลงอ่อนหักให้ลงเยี่ยม เยี่ยม นี่จังแม่นถือครับ
ขามา
เชือกยุ่ยเอวนี่จับไปบ่หาความ
เชือกเชือกเชือกอยู่เอวไอ้หมิวหาเอวมันไม่เจอแล้ว
จางค่ะใจเย็นค่ะ หาความมันหน่อยมันติดิน
กดคอหักคอหน่อย
อุ้ยเสือขาด
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ไม่เป็นไร
อาจารย์ครับได้ถ่ายช็อตนั้นไหมครับ
ช็อตไหนครับ
นี่ติดติดมันไว้อย่างนี้เนี่ย
จักบ่เห็นครับจักบ่เห็นหรือบ่เห็นผมอยู่ฝั่งข้างใน
ตรงนี้ไม่ใช่สบาบนะเนี่ยตรงนี้ถึงถูกอันนั้นมันเป็นสะโพกมัน เอาเข่าลงไปตรงตำแหน่งสะบักเลยเอาลงไปเลย
อ่าดูดีๆลูกดูดีๆอย่าไป
เออ
เชือกอีกเส้นนึงก็ประมาณ
อย่าไปไว้ใจมันอยู่นะตัวนี้นะขามันยังเตะได้อยู่เด้อ
ม้วนเร็วๆ
มัดแม่
ระวังน้ำระวังน้
ระวังระวังโบแมนเอาข้างไปให้มันเตะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมีเวลาอยู่เดี๋ยวอาจารย์แนะนำใหม่ดึงดึงมุมลงข้างล่างเออโอเคอ้าวมัดหูกระต่ายทีนี้เป็นไหมหูกระต่าย
อ่าเยี่ยมเลยครับ
มิวโคตรเซียนนะ
ส่งให้คนหนึ่งทำ
สุดยอดสุดยอด
ทางเดียวก็ได้
อ่าอยู่ไหมครับเรียบร้อยครับผม
เอาดึง เอาสิจ้า
ดึงลงล่างโอเค
นี่แม่เพิ่นมาซ่องเลยเด้อแม่เพิ่นมาแล้วนี่เห็นบ่นี่มึงเฮ็ดหยังลูกกูเนาะเพิ่นน่ะแม่นั่นน่ะ
เอาเชือกออกจากคอได้มัดขาแล้ว
อ่าเอาครับผม
เอายามายา
เดี๋ยวมาแล้วครับ
เพราะว่าวัวเรานิ่งแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวัว วัวที่อยู่
ปึ๊บเร็วเลยอย่าทำมันเสียวโอเคดี
อ่ากดเลยลูกเป็นยัง
เป็ด เป็ด
ไอโวเมกมา
โคตรเซียนอ่ะ ปั๊บเดียวเลยอะ
ว่าเขาโป่งเดียวได้เลยแต่ว่าหลุด
บอบอ
เช็ดแอลกอฮอล์หรือยังแอลกอฮอล์
ของอันแอลกอฮอล์
เช็ดปืดปืดอย่างนี้เลยอ่า
เช็ดเช็ดถูย้อนย้อนขนลูก
ย้อนย้อนขนมันจะได้ไปสัมผัสผิวหนังอ่า
มันมันจังถือเนื้อ
โอเคบริเวณที่จะอ่าจีบเอง
คิว
เออตรงกักเฉียงไปสิลูกอย่าไปกดอย่างนั้นปากเฉียงปากคู่ขนานตัววัวไหมลูกเออ
ปากเข้าไปก่อน
ดึงขึ้นเออ
นั่นแหละครับผม
โ
โอเค
เช็ดเข้า
ยกวะ
เออโยก
ดันดันดัน
เอาเลยดันเลยดันเลย
ได้หมดครับได้หมด
ทกทกเลยนวดทกเลยนวดทกเลยนวดทกลงนวด
ถ้าเป็นไอโวเมกเมื่อกี้กลุ่มแรกอาจารย์ยังไม่บอก
ดึงออกนวด
เออนวดดึงหรือตบเป๊ะเป๊ะ
อ่า
เร็วๆมันห่อนเร็วๆเร็วๆมันห่อนลุกลุก
ให้ยามันกระจายตัว
พอพอลุกลุกลุก
ลุกเร็วๆเอ๊ะ
เอา
เร็วเร็วเร็ว
อ่า
บางเร็วบางบางห่อน
ตรง
จับ
ตรง
ตึ๊บเออ
สอดนวดเร็วเร็ว
ระวังปลายเข็มปอก
หัวไว้หน่อยพี่
สำลีเก็บไปด้วย
อ่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจขึ้นมาพี่
ถ้าเราไปทำงานจริงเนาะลูกเนาะก็ใช้ความรวดเร็ว
ออกออก
เอาจะไหนก็ได้บางครั้ง
อ่า ให้สัญญาณกันเด้อให้สัญญาณกันเด้อจะออกจากวัวน่ะ
ถ้าวัว ถ้าวัวตัวเล็กแค่นี้ไม่ต้องมัดก็ได้อาจารย์อยากให้มัดให้ดูเฉยๆครับแต่ว่า
อ่าไม่ไม่ต้องแค่นี้พอแล้วออกจากวัวเลย
ถ้าเราบังคับได้เฮ้ยเดี๋ยวพิษแล้ว
อ่าแค่นั้น
หมิวปล่อยเดี๋ยวมันลุกเองเห็นไหม
เอานับกันนับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามลุก
เห็นไหมถ้าถ้าถูกต้องคือเขาจะปลดของเขาเองลูกเห็นไหมลูก เห็นไหมถูกไหมได้ได้เห็นไหมครับ
เห็นไหม
ตบมือตบมือ
เมื่อกี้เราเราจะเริ่มต้นแบบเอาห่วงสวมเข้าไปใช่ไหม